วันนี้เรามาอัปเดตอินเทอร์เน็ตทรูประจำเดือนสิงหาคม 2566 กันดีกว่านะครับ ผมก็จะอัปเดตตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ ดีนะไม่ได้อัปเดตนะครับ <laughs> ก็เพราะว่าณเวลานี้นะครับตั้งแต่วันที่ 8 มาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจลงไปกว่าเดิมนะครับ ที่ต้องบอกทุกๆคนเลยว่าถ้าทุกๆคนได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ จะร้องโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตอินเทอร์เน็ตประจำเดือนสิงหาคม 2566 กันดีกว่านะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ตัว 5 แบบ 5 สไตล์นะครับ ที่เป็นอินเทอร์เน็ตประจำเดือนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ ปกติแล้วสมัยก่อนใช่ไหมครับ เมื่อ 3-4 เดือน หรือว่า 4-5 เดือนก่อน หรือว่าครึ่งปีที่แล้วนะครับ อินเทอร์เน็ตของค่ายทรูเนี่ยมันก็จะมี การจำกัดปริมาณการใช้งานใช่ไหมครับ30 กิก 50 กิก 70 กิก ด้วยความเร็วเท่านี้เท่านี้เท่านี้2 เมก 4 เมก 15 เมก 20 เมกใช่ไหมครับ พอใช้หมดแล้วก็จะฟับ speed ลงเหลือ 1 เมกะบิตใช่ไหมครับจำได้ไหมจำได้ไหม หลังจากนั้นมานะครับก็ เริ่ม จากฟับ speed ลง 1 เมกะบิตเนี่ยก็เป็น 384K ใช่ไหมทุกคนอ๋อจำได้ไหมผมถึงไม่ค่อยได้ทำคลิปเล่าสู่กันฟังสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันจำกัดปริมาณ เพราะว่าคนที่ดูคลิปวิดีโอโปรเสริมก็อยากจะได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง เท่าที่ผมวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คนที่ดูช่องกร เรืองแสงเนี่ยจะชอบแบบอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นครับ ผมก็เลยเสาะหาอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นมาเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็เอาสูตรต่างๆมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อินเทอร์เน็ตแบบปริมาณที่เขาฟับ speed ลงเนี่ยผมจึงไม่ค่อยอัปเดตกัน แต่วันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ และมันมีการเปลี่ยนแปลงด้วย จาก 1 เมกนะครับสู่ 384K จาก 384K นะตอนนี้เหลือ 64K แล้วนะ โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับ ฟับพวดลงมาเหลือ 64 เลยครับ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ บอกแล้วว่าต้องมีว้าว โอเค เรามาดูตัวแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็ว 2 เมกะบิตนะครับ ใช้ได้ 15 กิก ว้าว โอ้โห 15 กิกทุกคน จาก 30 กิกนะ ตอนนี้ไม่ให้แล้ว 30 กิกอะเหลือ 15 กิกนะครับ พอใช้หมดครบปริมาณ 15 กิกไปแล้วนะครับ ก็จะถูกฟับ speed ลงเหลือ 64K โอ้โห เต่าเรียกพี่กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโปรนี้นะครับจะได้ค่าโทรฟรี ทุกเครือข่ายมาให้ด้วยนะครับลดปริมาณเน็ตลง15 กิกนะครับลดลงไป15 กิกนะจาก30เหลือ15ใช่ไหมแต่เขาให้โทรฟรีมาครับโอ้ <laughs> ให้โทรฟรีมาครับทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครั้งละ15นาทีราคา150 บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ใครชอบก็กดดอกจัน900ดอกจัน1562สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเฮ้นี่ก็จะเป็นตัวแรกกันเลยนะครับมีขนลุกขนชังกันแน่นอนแล้วสำหรับใครหลายคนนะครับฟับ speed ที่ 64K จะช้าไปไหน <laughs> ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นความเร็ว4เมกะบิตนะครับใช้ได้15กิกนี่ จาก30นะครับเหลือ15ถ้าใช้หมดแล้วความเร็วก็จะวิ่ง 64K นะครับโอ้โหส่งสติ๊กเกอร์ไลน์บางทียังไม่วิ่งเลยนะ <laughs> บางทียังไม่ไปเลยนะ 64K เนี่ย ก็ไม่มีค่าโทรนะครับราคาเท่ากับ2เมกะบิตเลย150 บาทนะแต่ว่าความเร็ว4เมกเนี่ยไม่มีค่าโทรนะครับ ไม่มีค่าโทร2เมกมีค่าโทรนะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน1522สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเฮ้นี่ก็จะเป็นความเร็ว4เมกไม่มีโทรใช้ได้15กิกหมดแล้วเหลือ 64K นะครับตัวที่3นะครับตัวที่3ก็จะเป็นความเร็ว15เมกะบิตนะครับใช้ได้30กิกนะครับสมัยก่อนก็จะใช้ได้50กิกนะครับแล้วก็จะถูกฟับ speed ลงเหลือ 384K ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ ตัวนี้นะครับราคา200 บาทเนี่ยก็ยังฟับที่ 384K เช่นเดิมนะครับแต่ว่าปริมาณเน็ตเนี่ย ลดลงนะครับจาก50ก็เหลือแค่30กิกะไบต์เท่านั้นนะครับราคา200 บาทมันจะมีโทรฟรีมาให้ด้วยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน1523สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับตัวนี้ราคา200 บาทนะมีโทรแบบที่4นะครับก็จะเป็นราคา250 บาทนะ เหมือน กับตัว200 บาทเลยครับแต่ว่ามันจะได้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมาเป็น45กิกะไบต์ครับด้วยความเร็ว15เมกะบิตนะครับ15เมกะบิต หัวเนี่ยเขาจะให้มาด้วยนะ10กิกนะครับ10กิกหมดก็จะถูกฟับ speed ลงเหลือ15เมกะบิตนะครับแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆจนครบ45กิกะไบต์พอ45กิกะไบต์เราใช้งานหมดแล้วเนี่ยก็จะถูกฟับ speed ลงอีกทีหนึ่งนะครับเหลือ 384K นะครับแล้วก็ได้ค่าโทรฟรีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะมีค่าโทรฟรีด้วยครับราคา250 บาทแบบสุดท้ายครับแบบที่5ก็จะเป็นราคา300 บาทนะครับแล้วก็ได้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยเต็ม speed เลยนะครับมาใช้20กิกนะครับ แล้วก็ใช้หมดไปแล้วเนี่ยก็จะถูก ฟับ speed ลงด้วยเหลือความเร็ว15เมกะบิตนะครับแล้วก็สามารถใช้งานไปได้60กิกะไบต์นะครับมีค่าโทรฟรีทุกเครือข่ายมาให้ด้วยนะครับ มีค่าโทรฟรีทุกเครือข่าย มาให้ด้วยนะครับนี่ หัวเนี่ยแรง 20 นะครับ พอใช้หมดไปแล้ว 20 กิกะไบต์ความเร็วเต็ม speed 20 กิกะไบต์เนี่ยครับ หมดแล้วปุ๊บก็จะ เหลือความเร็ว 15 ใช้ความเร็ว 15 ไปเรื่อยๆ จนครบ 60 กิกะไบต์นะครับ ก็จะถูกปรับ speed ลงเหลือ 1 เมกะบิตนั่นเอง กดดอกจัน 900 ดอกจัน 3360 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับเฮ้อันนี้ก็จะเป็น อินเทอร์เน็ต ราคา 300 บาทนะครับ มีค่าโทรด้วยนะครับ และนี่แหละครับก็คือ อินเทอร์เน็ตประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตามนี้เลยนะทุกๆคนก็คือ 2 เมก กับ 4 เมกเนี่ย มันจะใช้แค่ 15 กิกเท่านั้นนะครับ จากเมื่อก่อน 30 กิกก็จะเหลือแค่ 15 และก็จะถูกปรับ speed ลงเหลือ 64K นะครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่สันนิษฐานเอาว่าเขาจะขายแพ็กเกจแบบ เต็ม speed ครับ ก็คือเขาจะขายแพ็กเกจ 5G นั่นแหละแบบเต็ม speed นั่นเอง
จากการสันนิษฐานของผมนะครับ อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมคนเดียวนะครับ อันนี้คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ จากการสันนิษฐานของผมเนี่ยผมคิดว่าเขาจะขายอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed มาให้แทนนะครับ ก็คือสามารถเพิ่ม speed การใช้งานหลังจากหมดความเร็วที่ใช้งานตามปกตินั่นเองนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆจนครบ 15 กิกจนครบ 30 กิกก็ต้องหาแพ็กเกจแบบเพิ่ม speed มาใช้งานนั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าที่ผมเคยทำคลิป 25 กิก 25 บาท 7 วัน อันนั้นแหละครับก็คือโปรแบบเพิ่ม speed นั่นเอง หรือว่าแพ็กเกจตัวอื่นๆก็ตามนะครับที่มันเป็นแบบเพิ่ม speed นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะหาแพ็กเกจแบบเพิ่ม speed มาอัปเดตกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ครับ มาอัปเดตกันนะว่าอินเทอร์เน็ตประจำเดือน สิงหาคม 2566 เนี่ยเป็นอย่างไรครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye